ตั้งแต่หนุ่มอารมณ์ดีเต๋อฉันทวิชช์รุกหนักประกาศเดินหน้าจีบใหม่ดาวิกา จนฝ่ายหญิงออกอาการเขินนะคะ เวลาผ่านไปไม่กี่สัปดาห์ทั้งคู่ถูกจับตาเรื่องความสัมพันธ์รักครั้งนี้มากขึ้น เพราะว่ามีการแซวกันกระหน่ำผ่านทวิตเตอร์แถมใหม่เนี่ยยังเรียกเต๋อว่าลุง ส่วนฝ่ายชายก็เรียกเธอว่าลิงนะคะโอ้ยหวานฉ่ำน่ารักขนาดนี้พอจะสามารถอัปเดตสถานะกันได้หรือยังนะฮะว่าเป็นแฟนหรือเปล่าทำเอาใหม่เขินเลยล่ะค่ะ
ก็ยังเหมือนเดิมค่ะยังเหมือนเดิมใหม่ไม่รู้ว่าเขา happy กับคำตอบไหมเพราะว่าใหม่ก็เหมือนก็ตอบไปตามที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามนิดนึงใช้ลุงใช้ลิงนี่คืออะไรกันบ้างนะคะเป็นศัพท์ ที่เรียกกันเนาะ
ค่ะพี่เต๋อเขาก็เหมือนลุงอะค่ะใช่ใช่
แล้วเราล่ะเราก็เป็นลิง
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ก็มีเจอบ้าง
จริงช่วงที่ผ่านมาเต๋อลุกหนักกว่าเดิมไหมคะ กับลุกหน้าจีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลุกขึ้นยืนค่อยๆรู้จักกันไปนั่นแหละค่ะดีกว่ารู้สึกขอบคุณนะคะแล้วก็ดีใจที่แบบแฟนคลับ แบบเชียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็ดีใจนะที่ แฟนคลับเราก็เห็นด้วยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็ต้องอยู่ที่ว่าเราโอเคไหมด้วยล่ะค่ะก็ต้องค่อยๆดูกันไปเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงค่ะขึ้นอยู่กับพี่เต๋อค่ะ
จริงๆเราตัวใหม่เปิดโอกาสให้พี่เต๋อเขามากขึ้นไหมคะเปิดใจตัวเองให้เขามากขึ้นไหมนะตอนนี้
โห โอ้โห เอาจริงๆอยู่วงการยังไม่เคยตอบคำถามอะไรแบบนี้มาก่อนเลยอะ มันยังไม่พร้อม
ทุกวันใจก็นึกถึงพี่เต๋อใช่ไหม
หนูนึกถึงพี่อะค่ะ ตอนนี้ก็ มีความสุขดีก็โอเคค่ะ